อาชีพ trader กับคนรอบข้างที่ไม่เข้าใจ ใครเป็นแบบนี้บ้าง save คลิปนี้ไว้เลย ขอบอกก่อนว่าแหม่มก็ได้รับเรื่องการปรึกษาเรื่องของคนรอบข้างไม่เข้าใจจากนักเรียนอะหลายเคสอยู่ แต่ว่าจากปัญหาที่แหม่มฟังนะ อันดับแรกให้เราทำความเข้าใจคนรอบข้างก่อน เพื่อเราจะได้รู้ว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น ที่เขาคิดแบบนั้น เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ทำให้เขาเห็นว่ามันสามารถประสบความสำเร็จจริงๆสองข้อมูลหรือว่าข่าวสารที่มันเกิดขึ้น มันจะอยู่ในแง่ของพลังลบอยู่แล้ว ในเรื่องของการเทรดใช่ไหมเพราะว่าในตลาดเนี้ยมันจะมีน้อยคนมากที่จะประสบความสำเร็จ แล้วคนที่เข้ามาปุ๊บอะจะไม่มีจิตวิญญาณของการเป็น trader เข้ามาปุ๊บก็เสียเสียปุ๊บมันก็จะยิ่งอยากได้คืนเนี่ยค่ะ คือมุมมองของคนภายนอกที่เขาไม่ได้เข้ามาเขาจะมองแบบเนี้ยแหม่มแค่อยากจะบอกว่าให้เราเข้าใจคนรอบข้างก่อนก่อนที่เราจะโทษเขาว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าใจ แล้วเราค่อยพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าอาชีพเนี้ยมันสามารถทำให้เราอะค่ะ เปลี่ยนอิสรภาพในเรื่องของเวลาการเงินหลังจากเนี้ยเราสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าตลาดเนี้ยมันกำลังให้อะไรกับชีวิตเราค่ะ